ภาษีธุรกิจเฉพาะ หรือ Specific Business Tax ทุกๆคนสงสัยกันไหมคะว่า ภาษีธุรกิจเฉพาะคืออะไร ใครต้องจ่ายภาษีนี้บ้าง แล้วจะต้องจ่ายยังไง ในคลิปนี้เรามาหาคำตอบไปด้วยกันนะคะ ภาษีธุรกิจเฉพาะเป็นภาษีตามประมวลรัษฎากรประเภทหนึ่ง เก็บจากกิจการบางประเภทตามที่กฎหมายกำหนดเป็นพิเศษ เป็นภาษีที่แยกมาจากภาษีมูลค่าเพิ่ม ซึ่งทางกรมสรรพากรจะเป็นผู้จัดเก็บทั้งในรูปแบบของบุคคลธรรมดาและนิติบุคคล โดยผู้ที่มีหน้าที่จ่ายภาษีธุรกิจเฉพาะ จะต้องทำการยื่นคำขอจดทะเบียนภาษีธุรกิจเฉพาะ ภายใน 30 วันนับตั้งแต่วันที่เริ่มกิจการ ด้วยการยื่นคำขอ พท01 สำหรับผู้ที่มีหน้าที่เสียภาษีธุรกิจเฉพาะนะคะ ได้แก่ 1. บุคคลธรรมดา 2. คณะบุคคลที่ไม่ใช่นิติบุคคล 3. กองมรดก 4. ห้างหุ้นส่วนสามัญ 5. กองทุน 6. หน่วยงานหรือกิจการของเอกชนที่กระทำโดยบุคคลธรรมดา ตั้งแต่ 2 คนขึ้นไป อันไม่ใช่นิติบุคคล 7. องค์กรของรัฐบาล สหกรณ์ และองค์กรอื่นที่กฎหมายกำหนดให้เป็นนิติบุคคล กิจการที่จะต้องเสียภาษีธุรกิจเฉพาะนะคะ เช่น กิจการธนาคาร ธุรกิจเงินทุน ธุรกิจหลักทรัพย์ ธุรกิจเครดิตฟองซิเอร์ ธุรกิจประกันชีวิต กิจการโรงรับจำนำ การประกอบการเยี่ยงพาณิชย์ เช่นการให้กู้ยืมเงินค้ำประกัน การขายอสังหาริมทรัพย์ที่นับเป็นการค้าหรือการหากำไร การซื้อขายคืนหลักทรัพย์ ธุรกิจอื่น ๆ ที่กำหนด เช่น ธุรกิจแฟคตอริ่ง กิจการที่ไม่ต้องเสียภาษีธุรกิจเฉพาะนะคะ เช่น ธนาคารแห่งประเทศไทย ธนาคารออมสิน สหกรณ์การเกษตร กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ กิจการรับจำนำของกระทรวงทบวงกรม และราชการส่วนท้องถิ่น บริษัทเงินทุนอุตสาหกรรมขนาดย่อม กองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการ และกองทุนให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาค่ะ ฐานภาษีสำหรับการประกอบกิจการที่จะต้องเสียภาษีธุรกิจเฉพาะ ได้แก่ รายรับก่อนหักรายจ่ายใด ๆ ที่ผู้ประกอบกิจการได้รับ หรือพึงได้รับเนื่องจากการประกอบกิจการ รายรับ หมายความว่าเงิน ทรัพย์สิน ค่าตอบแทน หรือประโยชน์ใด ๆ อันมีมูลค่าที่ผู้ประกอบกิจการได้รับหรือพึงได้รับ ไม่ว่าในหรือนอกราชอาณาจักร อันเนื่องมาจากการประกอบกิจการ ต่อมาเป็นตารางแสดงอัตราภาษีเฉพาะค่ะ ดูจากกิจการ เช่น กิจการธนาคาร ธุรกิจเงินทุน ธุรกิจหลักทรัพย์ ธนาคารพาณิชย์ ฐานภาษีคือดอกเบี้ย ส่วนลด ค่าธรรมเนียม ค่าบริการ และกำไรก่อนหักรายจ่ายใด ๆ จากการแลกเปลี่ยนหรือซื้อขายเงินตรา การส่งเงินไปต่างประเทศ อัตราภาษีจะอยู่ที่ร้อยละ 3 ค่ะ กิจการการรับประกันชีวิต ฐานภาษีคือดอกเบี้ย ค่าธรรมเนียม อัตราภาษีคือร้อยละ 2.5 กิจการโรงรับจำนำ ฐานภาษีคือ ดอกเบี้ย ค่าธรรมเนียม เงิน ทรัพย์สิน ค่าตอบแทน หรือประโยชน์ใด ๆ อันมีมูลค่าที่ได้รับ อัตราภาษีคือร้อยละ 2.5 การค้าอสังหาริมทรัพย์ ฐานภาษีคือ รายรับก่อนหักรายจ่ายใด ๆ ฐานภาษีอยู่ที่ร้อยละ 3 การขายหลักทรัพย์ในตลาดหลักทรัพย์ ฐานภาษีคือ รายรับก่อนหักรายจ่ายใด ๆ อัตราภาษีอยู่ที่ร้อยละ 0.1 ซึ่งได้รับการยกเว้น การซื้อและการขายคืนสินทรัพย์ที่ได้รับอนุญาตจากคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ ฐานภาษีคือ กำไรก่อนหักรายจ่ายใด ๆ จากการขายคืนหลักทรัพย์ แต่ไม่รวมถึงดอกเบี้ย เงินปันผล หรือประโยชน์ใด ๆ ที่ได้จากหลักทรัพย์ ฐานภาษีอยู่ที่ร้อยละ 3 ธุรกิจแฟคตอริง ฐานภาษีคือ ดอกเบี้ย ส่วนลด ค่าธรรมเนียม ฐานภาษีอยู่ที่ร้อยละ 3 ค่ะ
สูตรคำนวณภาษีธุรกิจเฉพาะ ภาษีธุรกิจเฉพาะเท่ากับฐานภาษีคูณอัตราภาษี และต้องเสียภาษีท้องถิ่นอีกร้อยละ 10 ของจำนวนภาษี ก็คือภาษีธุรกิจเฉพาะคูณ 10% ดังนั้น ภาษีธุรกิจเฉพาะที่ต้องชำระ เท่ากับภาษีธุรกิจเฉพาะบวกภาษีท้องถิ่น ตัวอย่างการคำนวณภาษีธุรกิจเฉพาะ ห้างหุ้นส่วนรับจำนำสินทรัพย์จำกัด ได้ขายของหลุดจำนำได้เงินทั้งสิ้น 5,000 บาท กิจการแห่งนี้ต้องเสียภาษีเท่าใด วิธีคิดนะคะ ฐานภาษีของห้างหุ้นส่วนรับจำนำ คือเงินที่ได้จากการขายของหลุดจำนำ 5,000 บาท คูณด้วย 2.5% คืออัตราภาษีของโรงรับจำนำ จะได้เท่ากับ 125 และต้องเสียภาษีท้องถิ่นร้อยละ 10 ของจำนวนภาษี คือ 125 คูณ 10% เท่ากับ 12.50 ภาษีธุรกิจเฉพาะที่ต้องชำระ เท่ากับ ภาษีธุรกิจเฉพาะ 125 บวกภาษีท้องถิ่น 12.50 เท่ากับ 137.50 ดังนั้นกิจการแห่งนี้ต้องเสียภาษีธุรกิจเฉพาะ 137 บาท 50 สตางค์ การยื่นแบบแสดงรายการภาษีธุรกิจเฉพาะ สำหรับการยื่นภาษีธุรกิจเฉพาะ ไม่ว่าจะเป็นกิจการใดๆก็ตาม หากเข้าเกณฑ์ตามที่กฎหมายกำหนด จะต้องดำเนินการยื่นแบบแสดงรายการภาษีธุรกิจเฉพาะให้เรียบร้อย และต้องเตรียมเอกสารต่างๆให้ครบถ้วน เพื่อใช้ประกอบการยื่นนั่นเอง เอกสารที่ใช้สำหรับการยื่นภาษีธุรกิจเฉพาะ 1. รายงานแสดงรายรับทั้งหมดก่อนหักรายจ่าย โดยจะต้องจัดทำรายงานแบบรายวัน และจะต้องสรุปรายการทุกสิ้นเดือน 2. รายงานจะต้องจัดทำเป็นรายสถานประกอบการ และลงรายการให้แล้วเสร็จภายใน 3 วัน นับตั้งแต่ที่มีรายการดังกล่าวเกิดขึ้น 3. การจัดเก็บรายงานจะต้องเก็บเป็นเวลาไม่น้อยกว่า 5 ปี โดยจะนับตั้งแต่วันที่ยื่นแบบแสดงรายการภาษีธุรกิจเฉพาะ หรือวันจัดทำรายงานก็ได้เช่นเดียวกัน วิธีการยื่นแบบแสดงรายการภาษีธุรกิจเฉพาะ 1. ผู้ที่มีหน้าที่เสียภาษีธุรกิจเฉพาะ จะต้องยื่นแบบแสดงรายการด้วยแบบภท40 2. จะต้องแสดงประเภทกิจการ จำนวนเงินรายรับ จำนวนเงินภาษี และภาษีท้องถิ่นร้อยละ 10 3. ไม่ว่าจะมีรายรับในเดือนนั้นๆ หรือไม่ ก็ต้องยื่นแบบภายในวันที่ 15 ของเดือนถัดไป 4. สามารถยื่นภาษีธุรกิจเฉพาะได้ที่สำนักงานสรรพากรพื้นที่สาขาในท้องถิ่น หรือทางออนไลน์ก็ได้ 5. หากยื่นทางออนไลน์ สามารถขยายเวลายื่น และชำระภาษีออกไปได้อีก 8 วัน 6. หากภาษีในเดือนภาษีใดไม่ถึง 100 บาท ผู้ประกอบการไม่ต้องเสียภาษีธุรกิจเฉพาะในเดือนนั้น 7. ถึงแม้ว่าไม่ต้องเสียภาษีธุรกิจเฉพาะในเดือนภาษีนั้น แต่ยังคงต้องยื่นแบบแสดงรายการเช่นเดิม ค่ะ นี่คือข้อมูลเบื้องต้นของภาษีธุรกิจเฉพาะ หวังว่าทุกคนจะรู้จักและเข้าใจเกี่ยวกับภาษีธุรกิจเฉพาะมากขึ้นนะคะ